Qualify ไปแล้วนะครับ รถมีปัญหาสายพานหน้าเครื่องขาดนะเลยทำให้สามารถทำเวลาต่อรอบได้แค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นเอง
ค่อนข้างดีค่อนข้างดีนะ แต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงนิดหน่อย ซึ่งทุกครั้งที่มันลดลงเนี่ย มันก็จะมีควันดำซึ่งเราก็ทำให้เหยียบได้เต็มที่ ซึ่งปกติปัญหานี้ไม่เคยเกิดขึ้น แต่ก็เพิ่งเกิดครั้งแรกกับการ qualify ก็เดี๋ยวเราต้อง มาหา ว่าสาเหตุว่าเป็นทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
สำหรับการ qualify เมื่อกี้เนี่ยครับซึ่งได้ qualify มาละก็ได้อันดับมาอันดับที่5ครับก็ใช้ยางใหม่ qualify แล้วก็ส่วน น้ำมันเครื่องหรืออะไรพวกเนี้ยหรือ ระบบส่งกำลังก็ค่อนข้างที่จะจบอะเรื่องเครื่องยนต์นะครับตอนนี้ค่อนข้างจะที่จะนิ่ง
ตอนที่มาเริ่มแข่ง race หนึ่งฝนดันตกพอฝนดันตกเนี่ย มันมาตกก่อนแข่งแล้วเราก็ดันไม่ได้เช็คอย่างเช่นรถผมเองก็ไม่ได้เช็คเรื่องใบปัดน้ำฝนคือรู้ว่ามันทำงานนะแต่กลายว่า มันไม่ได้รีดน้ำเราก็เลยต้องมาแก้หน้างานกลายเป็นว่า มีรถผมเนี่ยไปสตาร์ทปากทาง pit แล้วก็รถพี่โต้งเนี่ยก็คือไม่ได้จอดออกก็เลยต้องมาจอดออกหลังผมก็คือสตาร์ทปากทาง pit เหมือนกันนะครับ
สองตรงสตัน ดันมาสุดฤทธิ์เลยเนี่ยฮะ ทางขวามือ
ยังไงครับเนี่ย
ไม่ไหวครับเนี่ยครับกดปั๊บ ดึงปื๊ดเลยครับเบอร์22เห็นไหมครับหายเลย
อันดับ 2 กันต่อนะฮะ จากนี้เลยฮะ หมายเลข 22 ธนวัฒน์สุรรัตน์พี่โต้งสตาร์สวัสดีครับ โอ้โห ไม่เจอกันเลย โอ้ไม่เจอนาน เป็นยังไงบ้างครับสำหรับโห race นี้
ช่วงออกสตาร์ทนะครับ ออกไม่ทันเวลาประตูปิดออกจาก pit lane ครับแล้วไล่ขึ้นไปก็ค่อนข้างเหนื่อย
ถามจริง ก็คือไปอยู่ท้ายแถว
อยู่ใน pit lane ที่ยังไม่ได้อยู่ในท้ายแถวอะครับต้องรอให้รถกลุ่มเนี่ยออกไปก่อนเพราะว่าเราอะ ด้วยกติกาครับที่เป็น FIA นะครับมันแบบว่าสากลทุกอย่างต้องตรงตามเวลาไอเราช้าเองโทษใครไม่ได้คราวเนี้ยด้วยเขาปิดประตูทางเข้าเราก็ต้องรอจนกว่าเอารู้ว่าเสียโอกาสแต่ว่าก็พยายามทำให้ดีที่สุดเพราะว่าวันนี้ค่อนข้างฝนตกแล้วผมมาเซ็ตรถค่อนข้างลงตัวครับผม
เร็วที่สุดก็เป็นทางด้านของธนวัฒน์ครับ2นาที10.747 fastest lap
ผมเป็นคน
จะ concentrate กับสมาธิตัวเองมากกว่า ก่อนที่เราจะแบบขับรถหรืออะไรเงี้ยผมนั่งบนรถเนี่ย5 นาทีหรือ10 นาทีเนี่ยผมจะไม่คุยกับใคร ผมจะอยู่กับตัวเองก่อน เพื่อให้สมาธิกลับมา เรานั่งคิดถึงจินตนาการว่าออกตัวไปเราจะไปทางไหน ถ้าเกิดแบบนี้เราจะแก้ยังไง เราต้องคิดสถานการณ์รอ ในขณะที่ต่อให้มันเกิดหรือยังไม่เกิดก็ตาม ผมจะรู้ว่าผมจะต้องทำยังไง
ตำแหน่งที่ค่อนข้างน่าพอใจอย่างยิ่งก็คือออก clean start ที่ 10 แต่จบในระดับที่5 overall แล้วก็ที่ 4 ในรุ่น ก็ถือว่าพลิกความคาดหมายเลยทีเดียวเพราะว่าวันนี้คือฝนตกหนัก แล้วก็ track ลื่นตลอดทางตลอดเวลาเลย ก็ทำให้เราต้องใช้ฝีมือค่อนข้างเยอะ ในขณะที่เครื่องยนต์เราก็ต้องทนทานแข็งแรงที่พอจะพาเราวิ่งได้ตลอดรอดฝั่งจนจบการแข่งขัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจะโชคดีในวันนี้เลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ดีก็คือว่าพรุ่งนี้ผมก็ออก grid start ที่ 1พอเข้าที่ 5 reverse grid ไปอยู่ที่ 1 ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดในรอบ 2-3 ปีที่ผ่านมาเลยทีเดียวเลยนะ ค่อนข้างดีเรียกว่า perfect ที่สุดตั้งแต่ทำรถคันนี้มาเลยสมบูรณ์แบบมาก แล้วก็แรงสม่ำเสมอต่อเนื่องไม่มีกำลังตกเลย แต่มาน่าเสียดายมากคือว่าเลยหลังจากรอบที่ 4 ไปแล้วเนี่ยมีปัญหาคือท่อน้ำเลี้ยงท่อน้ำไม่เทอร์โบอ่ะมันหลุดออกมาพอมันทำให้น้ำที่อยู่ในหม้อน้ำไหลออกมาหมดเลย
แล้วมันเลยทำให้รถพี่เก่งที่นำมาที่หนึ่งแบบพี่เก่งวิ่งแบบสบายใจและกลายเป็นว่า รถมัน heat ขึ้นนะฮะคราวนี้พี่เก่งก็ที่ผมบอกแล้วพี่เก่งเลยโทรถามว่า จะเอายังไงคือเราสามารถ call ได้นะก็คือหมายถึงว่าทุกนักแข่งเนี่ยจะมีหูฟังอยู่ แล้วก็ติดต่อพี่เก่งแล้วพี่เก่งก็ถามว่าจะเอายังไงว่า จะเข้า pit ไหมเพราะว่าความร้อนมันขึ้นความร้อนหม้อน้ำขึ้นไป140 150แล้วความร้อนมันเครื่องก็160 170แล้วผมก็เลยบอกว่า ไหนๆคือถ้าเราเข้า pit มาเนี่ยยังไงเราก็ไม่ชนะอยู่แล้วนะครับ คือรถแข่งทุกคันอ่ะมันวิ่งกันตามกันแค่ระดับวิเท่านั้นเองซึ่งต่อให้เลยเข้ามาแก้รถได้ออกไปยังไงก็ไม่มีคะแนน ผมก็เลยบอกพี่เก่งว่าไม่งั้นก็วิ่งเอาคอนเทนต์ไปเลยทดสอบไปเลยว่าน้ำมันเครื่อง ZIC Racing อ่ะที่ใส่อ่ะผมเคยมาเผาเล่นแล้วที่บอกว่า180 องศามันยังไม่เดือดเลยก็เลยให้พี่เก่งวิ่งให้พังไปเลยแล้วก็ วิ่งไปเลยจนพัง จริงๆนะเพราะว่าน้ำในหม้อน้ำไม่เหลือเพราะกำลังอัดมันออกหม้อน้ำหมด แล้วพอวิ่งเสร็จแล้วก็มาได้ดูนะอย่างที่ผมบอกว่าวิ่งเสร็จมาแกะดู เครื่องท่อนล่างไม่เป็นไรเลยเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันไม่ได้เดือดถ้าน้ำมันเครื่องเดือดมันจะเป็นฟองอันนี้คือช้าปกติเครื่องเหมือนหมุนเริ่มหมดเลยไม่แค่ฝาโกงนะครับ ก็วันนี้เรากำลังจะแข่ง race ในวันอาทิตย์นะครับผมก็มีพี่โต้งสตาร์ทที่2นะส่วนผมกับพี่เก่งเนี่ยก็สตาร์ทอันดับที่23แล้วก็24เดี๋ยวดูว่า เราสตาร์ทจากท้ายจะขึ้นไปจบที่อันดับเท่าไหร่แล้วก็จะสามารถคว้าโพเดียมได้ไหมติดตามกัน
ยังไงฝากติดตามผลงาน ผมนะครับ และทีม TunebyAot ซิก BRC คัทนะครับ แล้วก็เลนโซ ที่สนามบางแสนด้วยนะครับ แล้วเจอกันที่สนามบางแสนสนามต่อไป race 45